สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ก็มาเริ่มกันที่ Set Index กันก่อนเลยนะวันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นวันหนึ่งเลยที่ Set Index ปรับตัวขึ้นมาเยอะมากนะมากจริงๆเลยนะก็ตอนนี้ครับเซตเนี่ยปิดไปที่ระดับ 1,415.17 จุดนะก็ปิดบวกขึ้นมาเนี่ยเกือบ 30 จุดเลยนะบวกมา 29.13 จุดเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 2.1% เลยทีเดียวสำหรับตัว Set Index ในวันนี้ ซึ่งก็โอ้โห ดูแล้ว เริ่ม มีท่าทีที่ ดีขึ้นนะเริ่มมีท่าทีที่ดีขึ้นแล้วถ้าดูเรื่องของ flow เองเนี่ยนะครับก็เริ่มมีต่างชาติเข้ามานะครับทั้งในตลาดหุ้นและตลาดบอนด์ด้วย ดังนั้นณเวลาเนี้ยนะเราก็เริ่มเห็นภาพที่ดูดีนะครับในส่วนของ Set Index อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเซตลงมาแบบโอ้โหเคยทำโล 1,366 เงี้ยนะครับแล้วก็ดูแล้วเหมือนจะยังไถต่อมาครับแต่วันนี้นี่ฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่เราอาจจะต้องลุ้นกันถัดไป เนี่ยก็คือแนวต้านแถวโซน 1,400 สัก 30 จุดเนี่ยครับ จะผ่านได้ไหมตอนนี้ 1415 เนาะนะครับวันถัดไปเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนนะ1430ว่าสุดท้ายนี่ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยจะไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขึ้นมาถัดมาเห็นต้าน 1430 ถัดไปเห็นต้าน 1459 นะครับ ดังนั้นในภาพของ Set Index เองเนี่ยก็ยังดูแล้วก็ดูโอเคนะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่แบบปรับตัวลงมาตลอดนะครับตอนนี้เริ่มกลับขึ้นมาได้ ขณะที่นะครับถ้ามาดูในส่วนของหุ้น การบ้านนะฮะหุ้นที่ลูกเพจถามเข้ามาดีกว่า หุ้นที่ลูกเพจถามเข้ามาเนี่ย วันนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับเรามาไล่กันเลยนะครับไล่ตามตัวอักษรนะ ก็ ตัวแรกครับเป็น ABM นะครับ Asia Biomass นะ หุ้นตัวนี้เป็นไงครับ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ราคาเขาอ่ะ เคยหลุดนะเคยหลุดแนวรับสำคัญตรงบาท54 สตางค์ลงมา ซึ่งพอหลุดลงมาเนี่ยโหไหลมาพอสมควรเลยนะลงมาถึงระดับบาท36 สตางค์และล่าสุดเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือจากบาท49ไปบาท54ตอนเนี้ย อัพไซด์ดูไม่เยอะแล้วนะครับอีกนิดเดียวก็จะติดต้านอยู่แล้วนะครับ ถ้าผ่านไปได้นะถ้าผ่านบาท54ได้สิ่งที่จะเห็นถัดไปคือต้านแถวๆโซนบาท 65 66 สตางค์นะครับประมาณนั้น ดังนั้นสำหรับ ABM เนี่ยก็ยังเป็นภาพของการฟื้นตัวอยู่ โดยมีแนวต้านถัดไปตรงบาท 54 บาท 66 จุดที่ต้องระมัดระวังใช้คำนี้แล้วกันจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือแถวๆโซนสักบาท 40 สตางค์ บาท 42 สตางค์นะครับ เดี๋ยวนะ ชักสงสัย ทำไม เหมือนในนี้มันมีเส้นหลายเส้นจัง เดี๋ยวขอ setting นิดนึงก่อน โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ถัดไปครับเป็นตัวของ BLA สำหรับ BLA เนี่ย จะเห็นว่าวันนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมาอยู่เล็กน้อยนะครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะก็ปิดไปที่ 20 บาท หลังจากที่ผ่านมานี่ราคาปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลย นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็มองว่า BLA เองก็น่าจะเห็นภาพของการค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นนะตามตลาดนะแล้วก็จริงๆที่ผ่านมาเนี่ย BLA เนี่ยค่อนข้างที่จะ underperform ตลาดพอสมควรด้วย ดังนั้นก็คิดว่ายังมี upside อยู่พอสมควรสำหรับ BLA ส่วนในเชิงของพื้นฐานนะครับ valuation เองเนี่ย BLA ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ มีเรื่องของ valuation ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเขานะครับมี target price ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 30 บาท 25 สตางค์ ตอนนี้ 20 บาทเอง หรือในความหมายก็คือมี upside อยู่เกือบ 50%น่ะ โดย recommend นะครับมี recommend 2 เจ้าคือ buy 1 เจ้าคือ hold นะครับสำหรับ BLA ก็ในเชิงพื้นฐานดูโอเคนะครับ ในเชิงของ technical ก็ยังอยู่ภาพของการ ฟื้นตัวนะครับ ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว ดังนั้นเนี่ย upside ค่อนข้างเปิดกว้างสำหรับ BLA ถัดไปจะเป็นในส่วนของ Delta Delta เนี่ยวันนี้ก็พลิกกลับมาบวกได้ถึง 7%ปิดไปที่ 84 บาท 25 สตางค์ซึ่ง สุดท้ายแล้วนะครับพอ Delta บวกแบบนี้เนี่ย ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าเขาจะบวกขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหนในรอบนี้ เพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยเราเริ่มเห็นเดลต้าไม่ค่อยจะผ่านโซน 87 บาท นะไม่ค่อยผ่านโซน 87 บาท ดังนั้น แนวต้านเนี่ยนะครับหรือ upside ของเดลต้านะเวลานี้ดูแล้วค่อนข้างที่จะ จำกัดอยู่พอสมควรเมื่อเทียบกับ downside นะแต่ที่เนี่ยถ้ามองในเชิงของพื้นฐานประกอบเนี่ย พื้นฐานหรือ valuation ของ Delta นะครับ Consensus ให้ target price ที่ 74 บาท 25 สตางค์หรือมี downside อยู่ 11%เมื่อเทียบกับปัจจุบัน ดังนั้นถ้ามองในเชิงของพื้นฐานแล้วอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ valuation ดูไม่ค่อยโอเคนะครับ แล้ว recommendation เนี่ย ค่อนมาทาง sell ถึง 5 เจ้า โฮอยู่ 4 เจ้านะครับ แล้วก็มี recommend buy อยู่แค่เจ้าเดียวนะครับ ก็คือคนที่ให้ target price ที่ 90 บาทนั่นแหละ นะดังนั้นสับเดลต้านะครับ ก็ต้องระมัดระวังหน่อย แม้ว่าวันนี้จะเห็นว่าราคาขึ้นมาค่อนข้างดีนะ แต่การเข้าไปจั่วอยู่แถวเนี้ย <laughs> เข้าไปซื้ออยู่แถวเนี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ดูแล้ว เป็นความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ ETC สำหรับ ETC เนี่ย ตัวนี้จะไม่มี ในเรื่องของ valuation นะไม่นักวิเคราะห์ไม่ cover กัน ในความหมายก็คือเป็นหุ้นตัวเล็กๆเนาะ ถ้าดูในเชิงของ technical ล่ะ เป็นไง สำหรับตัวของ ETC ครับ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเห็นภาพของการแกว่งอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย มาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาแล้วนะครับ กรอบอะไรครับ 2.62 ถึง 2.78 ซึ่งขึ้นมาแถว 2.78 ทีไรเนี่ยไม่ค่อยผ่านสักทีนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 2.74 แล้ว ดังนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องกังวลนะครับ ว่าท้ายที่สุดเนี่ยรอบเนี่ยมันจะผ่านได้หรือไม่นะครับ ถ้าผ่านได้โอเคนะครับ upside เปิดกว้างไปลุ้นแถว 3 บาทได้เลย แต่ถ้าหากยังผ่านไม่ได้ ก็ยังเล่นอยู่ในกรอบนี้แบบเดิมไปสำหรับ ETC นะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ Health Lead สำหรับตัวของ Health Lead เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มี cover นะครับในเรื่องของบทวิเคราะห์ แต่สิ่งที่เห็น นะสิ่งที่เห็นในหุ้นตัวนี้แบบง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องดูอะไรเลย คือราคาหุ้นครับ ราคาหุ้นมันไหลทำ new low มาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย คือการที่หุ้นทำ new low ไม่ต้องอะไรแล้วล่ะนะ คือการเราเห็นหุ้นทำ new low มันก็เป็นตัวที่บ่งชี้แล้วนะครับว่าเป็น downtrend ดังนั้นพอมันเป็น downtrend อยู่อ่ะมันยัง ไม่ใช่อ่ะนะครับ มันยังไม่ใช่จุดที่เราจะต้องรีบเข้าไป เก็บ หุ้นตัวนั้น นะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราเห็นราคาลงแล้วนะครับ ถูกแล้ว และมันก็ยังมีโอกาสที่จะถูกอีกได้อยู่ ดังนั้นเวลาที่เราจะซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยนะ ผมต้องเห็นภาพของการยืนให้ได้ก่อน การยืนการย่ำของราคานะตรงจุดนั้น เห็นการหยุดการลงมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยเข้าไปซื้อ แต่ตัว Health Lead นะเวลานี้ยังไม่ใช่แบบนั้นครับ นะ เรายังเห็นการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลย ดังนั้น แบบนี้น่ากังวลนะครับ แล้วเรายัง หาตัวของแนวรับไม่เจอเลยด้วยซ้ำ ถ้าดูจากดูง่ายๆนะ ดูจากง่ายๆนะครับ เราอาจจะเห็น แนวรับเนี่ยหลุดราคาเปิดตอน IPO ไปแล้วอะนะครับ เนี่ย เข้าตลาดมาไม่ใช่ราคา IPO สิ ต้องเรียกว่าราคาเข้าตลาดมา เปิดเทรดนะครับ วิแรกเนี่ยนะครับ9บาท65ตอนนี้9บาท40หลุดแล้วนะดังนั้นโอ้โห หาแนวรับไม่เจอเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Health Lead เนี่ย ถัดไป จะเป็นในส่วนของ JMT JMT เนี่ยผมตีไว้อยู่ตรงที่ 29 บาทเนี่ย จะเห็นนะว่ามันเป็นเหมือนแนวรับสำคัญของเขา นะแล้วมันหลุดลงมาแล้ว เป็นโซนที่หลุดลงมาแล้ว ดังนั้นในเชิงของเทคนิคเองเนี่ย ไม่มีอะไรต้องพูดถึงอ่ะ คือเสียทรง นะ เสียทรงอยู่พอสมควร วันนี้จริงอยู่อาจจะฟื้นขึ้นมา เป็นภาพที่ดีขึ้น แต่ก็ยังมองอีกกลับกันนะ มันก็ยังเป็นแค่แบบเฮ้ย คือมันดีขึ้นก็จริงอ่ะ แต่มันก็ยังแค่อยู่ในกรอบเงี้ย 23ถึง29 ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับไม่ได้ไปไหนไกลกว่านี้สักเท่าไหร่หรอก นะนั่น JMT นะครับในเชิงของเทคนิคผมอาจจะ ให้วิวว่าแบบมันดูแบบงั้นๆแล้วกันนะครับไม่คือมันไม่ได้ดีนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะอันนั้นคือในเชิงของเทคนิค แต่ถ้ามาดูในเชิงของพื้นฐานเนี่ยนะครับแล้วก็ valuation เองเนี่ยเห็นว่า JMT มี target price ที่ระดับ 41 บาท 25 สตางค์ มี upside ร่วมๆเกือบๆ 60%เลยทีเดียว ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยโดยส่วนมากก็ recommend เป็นทาง buy นะมีอยู่ 6 บล. hold อยู่ 1 นะครับแล้วก็ sell อยู่ 1 ดังนั้นสำหรับ JMT พื้นฐานไม่น่าเป็นห่วง ห่วงอย่างเดียวคือราคานะ ราคายังไม่ได้ตอบสนองไปทางนั้นสักเท่าไหร่ นะครับ สิ่งที่อยากเห็นสำหรับ JMT ตอนนี้คือ พยายามกลับขึ้นมายืนเหนือ 29 บาทให้ได้เร็วๆนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่เทรดโซนเหนือ 29 มาได้ตลอดอ่ะ การที่แบบคุณหลุด 29 ลงมา ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญมาเนี่ย มันเป็นภาพที่ดูไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับ JMT ถัดไปครับเป็นสิงห์เอสเตท สิงห์เอสเตทเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ราคาปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะ จากเท่าไหร่ครับ จาก 2 บาทต้นๆนะ ตอนนี้ก็มาเหลือไม่ถึงบาทแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเห็นภาพที่ดีขึ้นจากอะไรนะครับ จาก 1 RSI ครับทำสัญญาณเป็น bullish divergence หยุดลงนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็น bullish divergence นะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพของการแบบฟื้นตัวแบบเต็มที่สักเท่าไหร่ เราเห็นแค่แบบเฮ้ยหยุดลงแล้วก็ออกไปทางแบบออกข้างอะ่ะ ดังนั้นสิ่งที่อยากเห็นใน step ถัดไปสำหรับตัวของ S เนี่ยนะครับหรือสิงห์ก็คือภาพของการที่ราคาสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ 96 สตางค์หรือประมาณสักบาทนึงนั่นแหละนะครับให้ได้ ถ้าไปยืนเหนือบาทหนึ่งได้เนี่ยคือแบบโอ้ดูดีเลยอะนะครับแนวต้านถัดไปนี่คือแบบก็เปิดกว้างทันทีนะครับบาท 6 สตางค์บาท 14 สตางค์อย่างเงี้ยแต่ที่ถ้ามามองในเชิงของพื้นฐานเองเนี่ย สิงห์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีupside เยอะอยู่พอสมควร target price ของ consensus ครับอยู่ที่ระดับบาท 25 สตางค์นะ ก็มี recommend อยู่ 2 เจ้า อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะ มี cover แค่ 2 เจ้าเท่านั้นนะครับ คือrecommend buy อยู่เจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ hold เจ้าหนึ่งนะคนหนึ่งก็น่าจะให้ target อยู่บาท 20 อีกคนหนึ่งน่าจะให้บาท 30 ก็เลยได้มาเป็นบาท 25 นี่แหละนะครับ ต่อมาครับ ก็เป็นหุ้นตัวรองสุดท้ายของวันนี้ จะเป็นในส่วนของ Secure สำหรับ Secure เป็นไงสำหรับ Secure นี่เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเคยหลุดแนวรับสำคัญตรงแถวๆโซนสัก 12 ไปปลายถึงประมาณสักโซน 13 บาทนั่นแหละ เกือบ13 บาทนะครับ ตอนนี้ราคา ของ Secure เนี่ยพยายามที่จะกลับขึ้นมายืนเหนือ 13 บาทให้ได้นะตอนนี้นี่ก็ปิดไปที่ 13 บาท ซึ่งสิ่งที่ อยากจะเห็นกันในระดับถัดไปนะตอนนี้ของ Secure เนี่ยก็คือการที่สามารถยืนเหนือ 13 บาทได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งไม่ใช่แบบรอบก่อนเนี่ยขึ้นมาเกาะเกาะเกาะ 13 แล้วก็หลุด <laughs> ตอนนี้เราอยากเห็นนะอยากเห็นราคาขึ้นมายืนเหนือ 13 ให้ได้นะครับ 13.2 13.3 ยืนอย่างเงี้ยให้ได้นะแล้วก็ค่อยไปลุ้นการเบรกนะครับแถวๆโซน 14 บาท 10 สตางค์กับ 15 บาท 40 สตางค์นะครับ ก็สำหรับ Secure นี้ในเชิงของเทคนิคนะครับก็เรียกว่าอยู่ในภาพของการกำลังฟื้นตัวนะครับน่าสนใจดี และสุดท้ายครับจะเป็นตัวของ Xpring หุ้นไทย Xpring เนี่ย ล่าสุดครับเราเห็นแล้วว่าราคาก็เริ่มกลับขึ้นมายืนเหนือบาทหนึ่งได้นะครับกลับขึ้นมายืนเหนือรับที่บาท2สตางค์ได้เนี่ยก็มองว่าสำหรับตัวของ XPG เนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ถ้าเราพูดถึงแนวต้านถัดไปก็จะเห็นอยู่แถวโซนบาท 10 สตางค์บาท 20 สตางค์ นะดังนั้นเนี่ยในเชิงของเทคนิคเองก็มี upside อยู่ พอสมควรนะ upside อยู่พอสมควรเลยนะบาท 10 กับบาทที่ 10 สตางค์เนี่ยแล้วก็ RSI เองก็กำลังอยู่ภาพของการไต่ขึ้นไปอยู่ ล่าสุดก็กลับขึ้นมาอยู่เหนือระดับ 50 ได้แล้ว ก็ซึ่งเป็นตัวที่บ่งชี้ถึงโมเมนตัมที่เป็นแบบ up trend นะเนาะดังนั้นสำหรับตัว Xpring เนี่ยนะครับ XPG เนี่ยก็เป็นภาพที่ดูค่อนข้างโอเคอะนะครับกำลังไต่ขึ้นไปนะครับอยู่ณเวลานี้ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นนะในส่วน ภาพรวมแล้วกัน ภาพรวมของตลาดแล้วก็ เป็นในส่วนของหุ้นการบ้านนะครับ ที่น่าจะตอบคำถามหุ้นการบ้านที่ลูกเพจถามกันเข้ามาได้ครบถ้วนนะเนาะ ยังไงก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพจ Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ